พี่น้องเอ๋ยหมุนเวียนมาถึงแล้วเดือน10เพ็งบุญข้าวสากเฮ็ดบุญฝากหาพี่น้องเฮานั่นผู้เพิ่นตายบ่ว่าน้องและอายพ่อแม่ผู้ตายไปให้มาเอาของท่านส่งไปในวันนี้14 15เพ็งเดือน10หีดของเดิมโบราณสี่ประเพณีตั้งแต่เก่าเฮ็ดแต่พ่อเฮ็ดแต่แม่จนมาหอดสู่มือบ่มีให้เสื่อมสลาย ชาวอีสานน้องอ้ายได้จัดแจงเตรียมงานมีข้าวปลาอาหารสู่แนวนอเอาไว้พ่อแต่มาถึงมือก็นำไปให้ถือปอง ไปฝากพี่ตอนน้องผู้เคยได้เจ้าหักแพง15ค่ำฟ้าแจ้งลงวัดไปทำบุญใจกุศลเป็นทานตักบาตรกันตอนเช้าเทิงอาหารเทิงข้าวถวายทานให้หลวงพ่อพ่อแต่เสร็จเรียบร้อยจังเอาให้ผู้เพิ่นตาย พ่อสายมาถวายข้าวแนวกินอีกเทื่อหนึ่งแก่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าผู้มาเข้าสู่พิธีพี่น้องเฮาว่านี่ต้องจัดชุดถวายทานมีอาหารข้าวหวานต่างเตรียมเอาไว้เขียนชื่อลงไปให้ท่านหาไผได้บอกเราบุญข้าวสากข้าวสลากก็ได้ เว้ามาแล้วตั้งแต่นานถวายข้าวสากแด่ท่านประธานฝ่ายผู้เป็นสงฆ์แล้วเอาลงไปย่ายเลาะกำแพงหรือกกไม้จุดธูปเทียนเอาไว้ในใจแล้วบอกกล่าว มารับเอาของฝากให้ผู้ตายแล้วทุกคนบางก็เตรียมห่อเข่าไปยายใส่ตามหน้าเพื่อบูชาดวง